น้องคนเก่งนะคะเนี่ยค่ะ คนนี้นะคะที่น้องขาหัก <laughs> ดูแลน้องจนน้องหายแล้วนะ ตอนนี้น้องเก่ง เดินไปกินกับพี่ๆน้องๆเรียบร้อยแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ เข้าฝูงเรียบร้อยนะคะ พี่น้องก็ยังต้อนรับนะคะ ไปไหนไปไหนด้วยกัน เก่งใหญ่แล้วนั่นนะคะ เดินคล่องปอ ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขแล้วใช่ไหมลูก หากินเอง หากินได้อย่างสบายใจแล้วเนาะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ น้องเดินคล่อง น้องเดินเก่งได้หลายวันแล้วนะคะเนี่ย สุดท้ายก็ดีใจนะคะ ที่น้องช่วยเหลือตัวเองได้ แล้วก็น้องก็หายแล้ว เนี่ยค่ะ น้องก็ไปใช้ชีวิตปกติตามภาษาไก่ๆเหมือนเดิม น้องคนเก่ง ตั้งแอบดูน้องไก่เหรอครับ เลี้ยงทั้งหมาเลี้ยงทั้งไก่ อยู่ด้วยกันนะคะ น้องหมาอยู่บนบ้าน พี่ไก่ต้องอยู่ข้างล่าง แต่พี่ไก่ไม่ยอม พี่ไก่ก็กระโดดขึ้นมาอยู่ข้างบน พี่ไก่ก็มาอยากใกล้ชิดแม่ เหมือนอะไรก็ไม่รู้ เหมือนจะห่วงแม่หรือเปล่า <laughs> ต้องมาอยู่ใกล้ชิดแม่แล้วก็มากินน้ำของน้องด้วยนี่ น้ำของน้องหมานะคะ น้ำของน้องมีตัง นี่ขึ้นมาตั้งเป็นชั่วโมงแล้วเนี่ย มาขอข้าวแม่กินแล้ว ให้กินอิ่มแล้วนางก็ไม่ยอมลง กอดติดแม่ตลอดเลย นุ่นแล้วก็เสียงน้องน้องเดียวนะคะ น้องเดียวตัวเล็กอีกคนนึง เดี๋ยวพาไปดูน้องเดียวนะคะ ตอนนี้เอา วันนี้น้องร้องทั้งวันไม่รู้เป็นไร เมื่อคืนน้องเจอฝน น้องตากฝนเปียกมากเลย เมื่อคืนสงสารน้องมากเลย แต่ก็อุ้มแล้วก็กอดน้องแล้วก็ห่มผ้าให้น้องทั้งคืน <laughs> แต่ไม่ได้ถ่ายคลิปไว้นะคะ สงสารน้องมาก แต่ตื่นเช้ามาน้องก็ดีขึ้น น้องก็ไปกินข้าว น้องก็ไปเดินเล่น นี่แล้วก็พาน้องขึ้นมาบ้านแล้วน้องก็ร้องตลอดน้องไม่หยุดเลย ปกติจะไม่ร้องขนาดนี้นะคะ นี่น้องมีตังกับพี่ไข่หวานอยู่ด้วยกันนะครับ อืม ตอนแรกไล่จิกน้อง เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยจิกน้องละ พี่ไข่หวานจะจิกน้องตลอด พอแม่ห้าม พี่ไข่หวานก็ใจดีเริ่มไม่ทำน้องละ เริ่มจะรักกันแล้วเนาะใช่ไหมคะ แต่ยังเข้าใกล้กันไม่ได้ <laughs> ยังอยู่แบบอยู่ห่างๆนะคะ อยู่ห่างๆ ดูอยู่อย่างห่างๆ <laughs> พี่ไข่หวานก็อยากจะเล่นกับ ไม่ใช่สิ น้องมีตังก็อยากจะเล่นกับพี่ไข่หวาน อ่า มันร้อนใช่ไหมลูก อยากจะเข้าไปอยู่ใน เมื่อกี้จะเข้าไปอยู่ในถ้วยน้ำเลยเนี่ยร้อน จะขอเข้าบ้านแล้วสิ อ่า นั่งอยู่ด้วยกันเนาะ นี่รักกันนะคะ อยู่ด้วยกันเนาะ ไม่ตีกัน ไม่ตีน้อง พี่ไข่หวานก็น่ารัก ไม่ตีน้องแล้ว เก่ง น้องก็ร้อน <laughs> น้องอยากจะเข้าบ้านเต็มแก่แล้ว เพราะว่าเขาเข้าไปในบ้านต้องเปิดแอร์ให้เย็นๆ พี่ไข่หวานร้อนใช่ไหมคะ ถึงมาอยู่กับแม่ใช่ไหมลูก อันนี้ห้องของน้อง น้องมีตังนะคะ เวลานางซนก็จะขังนางไว้นะคะ เนี่ยเป็นห้องนอนของน้องเดียวอยู่ในกล่องกระดาษนะคะ น้องก็จะนอนอยู่นี้ทั้งคืนนะคะ แล้วก็ห่มผ้าให้น้องเนี่ยค่ะ แล้วตื่นเช้ามาก็เปิดพาน้องออกมา เพราะว่าปกติไก่เขาต้องนอนใต้ท้องของแม่เขาใช่ไหมคะ เพราะว่าเขายังเล็กอยู่เขาต้องการไออุ่น แม่เขาไม่ดูแลแม่เขาไม่เอาแล้ว ก็เลยต้องมาดูแลน้องแทนแล้วก็ห่มผ้าให้น้อง เอาพี่ไข่หวานก็มาด้วยเหรอลูก พี่ไข่หวานก็จะมาดูเหรอ แม่เลี้ยงน้องอยู่เหรอลูก พี่ไข่หวานก็จะมาด้วย เดี๋ยวพี่ไข่หวานจะลงไหมคะ แม่เปิดประตูให้พี่ไข่หวานจะลงไหมอะ อันนี้ปิด ประตูเอาไว้แล้วก็ปิดกระดาษอย่างดีไม่ให้มีตังลง มีตังจะลงเหรอ มันสกปรกไม่ลง ไข่หวานจะลงไหมแม่จะเปิดให้ ไม่ลงแต่มาตามแม่เฉยๆใช่ไหมเดินตามแม่มาเฉยๆใช่ไหมน้องร้องน้องร้องนี่ มีตังโอ้หมาแมวไก่ เอ้ย <laughs> หมาไก่อยู่ด้วยกันนะคะ อย่าไปเล่นสกปรก ไม่ได้ลูกเดี๋ยวไฟดูด ตู้เย็นไม่ได้นะอยู่ตรงนั้นไม่ได้ลูก โอ้น้องนอนแล้วน้องนอนนะคะ เก่งมากน้องนอนไปพักผ่อนนะลูกนะ เดี๋ยวสักเย็นๆเดี๋ยวแม่จะปล่อยลงไปข้างล่างนะคะ ตอนนี้มันแดดร้อนลูกต้องนอนอยู่ในนี้ก่อนนะคะ แต่ร้องทั้งวันเลยวันนี้ทุกทีน้องไม่ค่อยร้องไม่รู้เป็นอะไรน่าสงสาร น้องไม่บายหรือเปล่าคะ โอ้ไม่ร้องนะคะ นอนพักผ่อนนะลูก อากาศมันร้อนไง นี่ระหว่างคุย โอ้เขาก็จะขึ้นมาด้วยไง ระหว่างคุยกับน้องน้องเดียวอยู่นะคะ มีน้องหมา กับไข่หวานก็ตามติดอย่างใกล้ชิดนะคะ <laughs> อืมอ่ะกระโดดขึ้นไปกระโดดขึ้นไปลูกออกไปได้แล้วลูก พอแล้วค่ะอยู่กับแม่นานแล้ว ไม่อยากลงใช่ไหมข้างล่างมันร้อนเหรอลูกอ่ะกระโดดขึ้นกระโดดขึ้น กระโดดขึ้นไม่เหรอไม่กระโดดขึ้นเหรอลูกกระโดดตุ๊บลงไปข้างล่างเนี่ยเนี่ยเนี่ยเพื่อนๆรออยู่ข้างล่าง กระโดดตุ๊บไหม ลงไหม ไม่มีตัง มีตังก็นอนรอแม่ ไข่หวานก็มาหาแม่ แม่ไปไหนก็เดินตาม เดินตามกันติดๆเลยสองคนนี้ ห้ามปุ๊ดปุ๊ดใส่บ้านแม่นะคะปุ๊ดปุ๊ดปิ๊ดปิ๊ดไม่ได้นะ ไข่หวานเข้าใจไหมคะแม่ขี้เกียจเช็ดรู้ไหมลูกถ้าลูกปวดปิ๊ดปิ๊ดลูกต้องลงไปปิ๊ดปิ๊ดข้างล่างเข้าใจไหมคะ เออเข้าใจใช่ไหมลูกโอเคเก่งมาก น้องเข้าใจเนาะ น้องเข้าใจนะคะ โอเค โอเคโอเคยังโอเคทำไมคะ โอเคเอ็กเอ็ก โอเคเอ็กเอ็กก็ปะคะ ไหนโอเคเอ็กเอ็กสิ โอเคเอ็กเอ็กทีหนึ่ง เอ็กเอ็ก